ครับผมเหน่ง เทียนหลงเหลานะครับ ก็มาว่าด้วยการ เริ่มต้นของการเล่นหนังสติ๊ก นะครับ ก็ ต้องบอกว่าผมลำดับ นะฮะความสำคัญตั้งแต่การเริ่มต้นนะ ทีละ EP นะครับเริ่มต้นจาก EP ที่1สำหรับคนที่ต้องการเล่นหนังสติ๊กก็คือต้องมีเป้าก่อนนะเดี๋ยวก็เราจะไปดูเป้ากัน แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวจะมาปฐมบทนิดนึงว่าทำไมเราถึงทำตรงนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนใหม่ นะครับ แล้วก็ประสบปัญหาเนื่องจากว่ามันไม่มีใครมาสอน เทคนิคหรือวิธีการเล่นอย่าง ถูกขั้นตอนนะครับ อุปกรณ์บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะเราก็ต้อง เราคำหากันเองนะครับแต่วันนี้ผมรวบรวมทุกอย่างไว้ให้เนื่องจากมีเพื่อนๆอยากให้เราทำเป็นคลิปวิดีโอสอน ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆหลายคนนะฮะดู EP ที่1จนจบนะฮะตามด้วย EP ต่างๆนะผมเชื่อว่าถ้าคุณทำตามผมภายใน1วันคุณยิงเป็นแน่นอน คุณยิงโดนเป้าแน่นอนนะครับ ลองดูนะครับ ซึ่งหลายๆคนตอนนี้ก็ ตั้งแต่อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมทำทับขึ้นมานะครับ เพราะว่าวิดีโอเก่าเนี่ยเราไม่ได้ตั้งค่าเวลาไว้แล้วมันถูกลบไปก็เลยทำขึ้นมาใหม่ นะครับ จาก feedback ที่ตอบรับกลับมา ก็โดยส่วนใหญ่ดูกันแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นยิงโดนกันเลย หรือบางคนก็เซตทุกอย่างตามที่ผมบอกแล้วก็สามารถยิงโดนได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่นกันเป็นเดือนก็ยังยิงกันไม่โดนกันนะแต่ตอนนี้ก็ พัฒนาขึ้นโอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ EP แรกนี่ก็คือเป็นการทำเป้ากันเลยนะฮะแบบละเอียดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาแล้วมันย้อนหลังไม่ได้ทำไงดีอ่ะไม่เป็นไรอย่างนี้แล้วกัน มันกลับข้างไม่ได้ นะครับ ก็อย่างนี้แล้วกันนะฮะก็เรื่องเป้านะครับ เราก็ใช้เป็นโครงเป้าแบบนี้ นะครับเป็นโครงเป้าแบบนี้เดี๋ยวผมหาเก้าอี้ตั้งก่อน แป๊บนึงนะ อย่างนี้ก็ได้โอเคน่าจะมองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ท่อร่อนนะครับ ความกว้างตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ40เซน นะครับ40 เซนนะครับความสูงที่ใช้เนี่ยตอนนี้ระดับมาตรฐานที่แข่งกันคือ1เมตร30 เซนนะครับงั้นความสูงที่เราเผื่อไว้อาจจะเป็น เมตร 40 เมตร 50ก็ได้อย่างผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตร 50นะครับ1เมตร 50 เซนความลึกก็จะอยู่ที่40 เซนเหมือนกันนะครับ บางคนก็จะทำแค่ช่องเดียวมีเป้าแค่ชุดเดียวแต่เราทำของผมเนี่ยทำหลายชั้นนิดนึงนะครับทำหลายชั้น นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นอีกเป้าหนึ่งเพื่อฝึกทักษะในการยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดการทำเป้า ตอนนี้ดูแค่ส่วนประกอบก่อน เป็นโครงสร้างนะครับ หรือบางคนจะไปซื้อที่ Lazada ก็ได้จะมีชั้นวางของที่เป็นโครงอย่างเดียว อันนั้นก็จะถูกหน่อย100 กว่าบาท เห็นมีเพื่อนๆในกลุ่มเขาใช้กันนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็จะไปแบ่งสัดส่วนว่าเราจะติดเป้าแบบไหน อย่างนี้จะเป็นเป้า4 เซนที่ผมทำขึ้นมาเองนะฮะเป้ามาตรฐานก็ใช้เป็นเป้าหนัง ผมแนะนำถ้ายิงลูกเหล็ก ให้ใช้เป้าหนังหรือเป้ายาง แต่ถ้าเป็นเป้าเหล็กเมื่อไหร่ให้ใช้ลูกดินเท่านั้น ถ้าเราใช้ลูกเหล็กไปยิงเป้าเหล็กนะเป้าเหล็กจะพังหมดนะครับ เป้าเหล็กพังหมดนะแต่ถ้าคนทนจริงๆก็คือเป้าหนังนะฮะเป้าหนังนะครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างด้านใน นะครับ ด้านในผมจะมีภาพเป็นแบบนี้อยู่ด้านใน นะหลังสุดจะเป็นเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดจากเสื้อยืดห่างจากผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7-10 เซนนะครับ แล้วก็จะมีเชือกตัวนี้ผูกไว้หน่อยหนึ่งเห็นไหมฮะ ผูกไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ผูกไว้อะแล้วเกิดตรงนี้มันห่างมาก เวลายิงปุ๊บผ้ามันจะม้วนขึ้น มันจะม้วนไปเก็บข้างบนเลยเพราะฉะนั้นเราจะผูกไว้หย่อนๆเพื่อพอมันขึ้นปุ๊บมันจะดึงมันลงมานะครับ ผมจะทำเป็นแล้วก็ชั้นสุดชั้นนอกสุดเนี่ยผมจะทำเป็นริ้วผ้า นะครับ หรือจะเอาผ้าแบบนี้ตัดยาวๆห่างสักประมาณสัก1 นิ้วก็ได้1 นิ้วเป็นริ้วลงมา เพื่ออะไรฮะเพื่อเวลาลูกยิงไปเนี่ยมันจะลดแรงปะทะ แล้วเมื่อโดนตรงนี้เสร็จมันจะกระเด้งออกมา มันจะติดตรงนี้ ลูกก็จะตกข้างล่างอย่างนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ทุกชั้นผมจะทำอย่างนั้นหมดเลยใครจะทำแบบไหนก็ได้ไม่ผิดนะครับ แล้วส่วนข้างล่างก็จะเป็นตะกร้ารับอย่างผมนี่จะเป็นตะกร้ารับเห็นไหมฮะรับลูกออกมา มันก็จะ ผมก็ไม่ต้องมานั่งเก็บลูก ถ้าเราแล้วก็มีอีกอันก็คือตัวนี้ ผมจะให้ดูด้านข้าง เห็นไหมผมจะทำเอียงๆไว้เวลาลูกมันกระเด็นออกมา มันโดนนี่จะเด้งเข้าไปข้างใน ส่วนด้านข้างตรงนี้ <coughs> เราก็ต้องหาแผ่นพลาสติกหรือแผ่นผ้าเลยมาปิด เวลาที่ลูกมันโดนนั่นแล้วก็เด้งออกมา มันจะติดในนี้ มันจะไม่กระเด็นออก เราก็ไม่ต้องเก็บลูก นี่ยิงไป200กว่าลูกเนี่ยที่เห็นเนี่ยฮะ ตกอยู่2 ลูกเท่านั้นเองที่มันโดนเป้าแล้วกระเด็นออกมานะครับ ที่เหลือเราก็เก็บแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้แม่เหล็กนะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็แม่เหล็ก มาดูกัน นะครับ นี่ครับ พวงกุญแจแม่เหล็กรูดมาเลยนะครับ แล้วก็มาไว้ในนี้นะครับ ไว้ในนี้เห็นไหมฮะ แค่นั้นเอง เราก็ไม่ต้องมานั่ง เก็บอะไรต่างๆ นี่คือเป็นเกี่ยวกับ การทำโครงเป้าต่างๆ มาดูด้านข้างครับ นะฮะ สิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือเรื่องของ เป้า ไม่งั้นคุณก็จะยิงไม่ได้ นะครับ ด้านหลังถ้าให้ดีก็ safe ก็คือ เสื้อยืด เสื้อยืดเท่านั้นนะเสื้อยืดเก่าๆจะดีมาก นะครับวางซับด้านหลังถ้ามันหลุดจากเป้านี้มันยังโดนเสื้อยืดไม่ทะลุครับยิงได้เลยลูกเหล็กรับสบายนะครับ ส่วนตัวนี้ไม้หนีบที่คุณเห็น สองข้างอันนี้ผมสำหรับไว้หนีบเป้ากระดาษ เพราะบางครั้งเราจะซ้อมเป้ากระดาษด้วย ถ้าวันไหนเราไม่ใช้เป้ากระดาษอันนี้เราก็ไม่ยุ่งเราก็ยิงตรงนี้พอโอเคนะครับ สำหรับ EP ที่1นะครับก็คือเรื่องของเป้า นะครับโอเคนะครับใครดูแล้วก็พยายามติดตาม EP ที่2 3 4 5ไปเรื่อยๆตอนนี้ที่ผมทำไว้ทั้งหมดก็20ละเดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ